สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ผู้สาวสิมาซอยจุมือนี่
จัดเลี้ยง
คุณ
อย่างงาม
มาเด้อพี่น้อง
เบิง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  ขึ้นไปแม่ นั่งไกลกันแท้อิงยับไปอีก
เจ้าสาว
จุอา
มาจุอาได้มือนี่
จุมา
ไปไปไปพี่อายก็ยับเข้าไปอีกเนี่ย เออ
ยับไกลบ่ได้มันสิเป็นแนวไหม
เอ้ยยับเข้าไปโลดมันกระจายโพด
แนวใด
<laughs>
เออไอ้ยันหุ่นเห็นบอลแล้วตอดไปไกลแล้วดิ
โอ้ย โอ้พี่น้องเลย
บักห่านี่บ่ใจเลย
โอ้มีอหย่างเนี่ยหั่น
นี่คู่
นี่มดลูกมัน
คะน้า
เอาเขาเอิ้นคะน้าบ่นี่
ขนาดน่ะ
อันไหนผักคีริ้วอันเดียวกันบ่
โอ้คุณ
บ่
หาขี้ริ้วอยู่เฮือน
บ่แม่นอัน
นี่
อ๋อ
คือผาขี้ริ้วอันนี้ คือจอก
จอก
มองเอิ้น
โอ้ผู้เพิ่นชำนาญ
โอ้
เพิ่นเว้าสู่ฟัง ป้าดพี่น้อง
นี่ สินค้าตัวยายฝน
ตับอ่ะ
อันนี้ของไอ้บุญเส้น้
โอ ยมีบุญเส้นบุญเส้นมันอยากอยู่
ใครหำพี่ไอ้
ใครทำพี่ไอ้
ทำกินยักษ์
โอ้ยตายตาย
นี่
บุญเส้นมาบ่มาแล้วมื้อนี้ เสียใจด้วยมันหังอยากซอยจุอยู่
เอา
บุญเส้นเอ้ยซอยจุเด้อบุญเส้น
ยักษ์ช่วย ไอ้ช่วย
เห็นบ่ โอ้เนาะ
ไอ้ยันตัวซอย ไอ้ยักษ์ซอยปีหน้าเดี๋ยวเขาสิได้กิน เอาตอดตอดตอดอู้มีการขูดมีดอีก
คือสิเฮ็ดให้น้องเมียผู้เนี่ย
ปานมีโซ่
มีเนื้อมีหนังขึ้นมาได้
ต้องบำรุง
ต้องบำรุง
ขุน
ขุนกับเนื้อนี่บ่
ต้องขุนด้วยเนื้อ
บ่จ่อยกว่าเก่าขี้กระตือ
แล้วพี่ไอ้ก็พยายามที่จะเอา
ฉีกกระตึกหลาย
ขี้กระตือกหลาย
ยาอ้วนให้กินอยู่ ผู้ลางคนว่ายาอ้วนคือหยังวะนะ
บ่
ไปเบิ่งในคลิป
ก็คือยาอ้วนนี่ละ การบำรุงร่างกาย
ต้องป้อนตลอด ตอนเมียบ่อยู่ ป้อนยาอ้วนให้น้องเมีย
คันเมียอยู่เด้
ป้อนบ่ได้
เนี่ย อยู่กับป้อนให้เมีย
สิถือยาวิคอนใส่หลับ
<laughs> วีขอนใจหลับ โอ้ยคุณมึงดู
เซียน
พี่น้อง
นี่
ซุปเปอร์เซียน
ของแท้
ของแท้เลย
ของแท้ตัว
ไอ้ยันนี่ต้องลาบเหนียว
เขาว่าหั่นตัดลายมัน
มันตัดไล่สิ
หั่นตัดลาย มันหยาบ
ตัดไล่
ลายมันจั่งใด
ได้บอกค่ะแม่พี่อ้ายบอกน้องเมียพี่ใหญ่บ้านแหน่
หั่นตัดลาย
เออ
ก็คือ น้องเมียเอาหัวไปทางหนึ่งพี่ไอเอาหัวไปทางหนึ่ง
โอ้แบบนั้นบ่
ตัดลาย
โอ้
ตัดไล่
ตอดเข้าหากันแน่เว้ยว่ามันสิ
จั่งซี้นี่เอง
เป็นอิหยังเอารถเว้ยเออมันบ่เห็นเว้ยไอ้ยักษ์
พี่บอก
เฮ็ดได้ยากสิบ่
อยู่ใกล้ๆคือกองผาป่านี่ติ
เออ
บัง
ว่ามัน
ตูด
อิหยังเอารถเว้ย
โอ้คาโค้งรถ
นี่คือขาโค้ง
โอ้คันมันได้มาเครื่องโตเนาะนั่งจุ่มหัวกันเนาะ
ขาหอยเนาะ
เออ
โอ้ย
กินแล้วนี้ไผนี้มันไผใจ
เป็นเน็ตบกมาลงอ่ะ
ค่อยนี่ควรเขาสิลงตั้งแต่สมัยสิเว้าให้ฟัง ไปร้องเพลงอยู่กรุงเทพ คาเฟ่สมัยก่อนเปิดได้ฮอดตี 5
อืม
ตี 5ปิด สิมานอนอยู่รังสิต ออกจากแถวปฏิพัฒน์ สะพานคุ้ย
<laughs> คือควายทางนี้
เฮ้ย
บ่
ไว้ทางนี้เลย
ค่อยหน่อย
ยันบ่ได้ยิน
<laughs> ควายหน่อยซะอีกว่า
ค่อยหน่อย
ไม่
แล้วก็อ้อมป้อมไปใช่ไหม
เฮ้ยไม่น้อยเลย
เขาตลาดซื้อเนื้อเพื่อว่าสิมากินข้าวเรายามมื้อเช้าจังสินอนเที่ยเดียว
อืม อืม
หิวแห้งบัดมีมีดดวงหนึ่ง
เฮ็ดจั่งใด
ปาดกับน้องจับผู้ละข้าง
เอ้ย
กินทั้งรถเมล์
อืม
คนหลายๆเหลียวหัวขึ้นมาเบิ่งอยู่ เอาไปเอามาทยอยลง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 หมดเหลือแต่น้องกับอ้ายมัน
<laughs>
กินเนื้อดิบนี่
กินเนื้อดิบบ่มีแนวจิ้ม
อืม
โอ
หิวแห้ง้
เว้าพื้นอันนี้คนอีสานเพิ่นกินมาแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้ว พ่อน้าข้อยนี่แฮ่งคักมักเนื้อคัก
คันแม่นเฮ็ดคลิปคือซุมื้อนี่เนาะคนเบิ่ง10 ล้านพุ่น
เนาะซอยจุทั้งรถจังซี่เนาะ
อืม
ป้าติโถ
ไปบ่เฮา
มื้อหน้าเฮาเฮ็ดเถอะเว้ยเฮา
เฮ็ดตัว
เดี๋ยวข้อยสิเป็นให้ผู้หนึงเป็นคนขับรถแล้วก็หมู่เจ้าน่ะข้อยสิเป็นคนถ่าย
บ่เราขึ้นถึงรถสองแถว
<laughs> ติ
รถจากรังสีนาไปบ้านผือนี่ไหม
โอ
คนห้ลายๆ
คนหลายๆติเฮามาลองเบิ่งกันว่าติคนในรถสิว่าจั่งใดแม่นบ่
แม่น
อันนี้กินได้อยู่บ่นี่ดิบ
ได้
ได้คือกัน
เมียแห่งหยาบกว่านี้
แม่นบ่
เมียหั้งหยาบกว่านี้โอ้เมียหยาบก็กินหม้องอื่นดอก
มองหันก็หยาบ
<laughs> หยาบซุหม้องเลยติ
จักหยาบบ่หยาบจนด้าน
อืม
นมมันก็จังซี่แหละ
อืม
นมมัน
จั่งใด อันนมไผ
นมเมีย
น้อง
ตัว ขึ้นมา ไหลตะเล่นลง
<laughs>
ตัว ไหลลง
โอ้ยแม่นคือเนาะ
อำพี่ไอ้
อืม
อืม
โอ้ บ่อยากเพลียเลยบัดนี้
<laughs> คนแหน่เพียก็ได้เนาะ
คือไหลลงมาอยู่ขี้ตะแลพี่ไหม
อืม
มีแจ่วขมคักเดะนี่ เอา
คมใจบ่เรื่องมันบ่
นี่ล่ะกิน ให้เพิ่นเบิ่งดูจักคำดู
เอาเลยเอาเลยกินก่อนเลย
อืม
กินยักษ์ร้องไหม
เอา
อันนี้
อันนี้สิ้น
อันนี้ซี้นอันนั้นตับ
อืม
ตับก็มี
ตับก็มี
ตับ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 
โอ้สาวซอยจุ
มักอยู่เด้ตับ
ตับหยังตับหวานบ่
ตับตับนี่ละ
ตับนี่ล่ะ
ตับนี่ล่ะติ
นี่ต้องกินข้าวเหนียวนำ
อย่าให้ไอ้ยักษ์แล้วคือติหุ่น
อืม อืม
น้ำลายไหล
นี่ ซูชิอีสาน
ซูชิ
แซ่บ
ซูชิอีสาน
ซูชิอีสาน
เป็นซูชิ ใส่อันนั่นบ่ซอส
ใส่ซอส
เอากินก่อนกินก่อน เดี๋ยวจังสิซอยน้ำก้น้
โอ เอากินไปน้ำซอยไปน้ำ
นั่นจานอันนั้นเอามาเปิดกิน
อืม
เอานี่ยักกินเนื้อน้ำหมูได้บ่
เปิด
เราก็อยากกินเนื้อแล้วมาคุมเรากินปลาไหล
บ่
ปลาดุกเราก็บ่กิน
เปิดให้มันกินรถอยู่บ้านน่ะคาบหัวแลนหุ่น
แซ่บคัก
อยู่ทีมงานนี่กินดิบเป็นเบิดซุคน
แต่ว่าอันนี้บ่เคยกิน
ฮะ
อัน
อีกบ่เคยกินบ่
บ่อันนี้อิหยังเกาะเขาเอิ้นหยังเกาะอิง
บ่ อันเนี้ยเพิ่งเคยกินแบบ
อันนี้ก็เพาะมัน
เนี่ยอันเนี่ย
สองเทื่อ
บ่แม่น
แต่ว่า
อิหยัง
เขาเอิ้นอิหยังมันน่ะ
มักกินดิบ
เถียงนา
เนี่ย
ฮะ
เถียงนา
จังนะ
<laughs> เขาเอิ้นเถียงนา
บันพอ
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วติ
ผ้าขี้ริ้ว
เถียงนาที่เขาเอิ้นเถียงนา
มันสิรู้
อันนี้ผ้าขี้ริ้ว
เอาน้องอิงยังเลือกบ่ได้เทื่อว่าสิกินหยัง
จิ้มจิ้ม
ลองผ้าขี้ริ้วก่อน
กันน้องดาว
ต้วยต้วยต้วย
เอิ้นไอ้เคยเอาผ้าเช็ดมาให้แน่
โอ้ผ้าเศษตัวติ
อืม
เอากินอยู่
โอ้
ผ้าขี้ริ้วเขาเอิ้นผ้าเช็ด
ผ้าขี้ริ้ว
อืม
มันนี้ยามเขาว่าอ้ายเคยเอาส่งในมาให้แน่เด้เขาว่าจั่งใด
ฟ้าวแล่นนุ่นน่ะ
<laughs>
ดมใส่ก่อนจังมา
อันเมื่อนั้นนั่นเขาหาซอกส่งในแม่นเจ้าเตรียมไปเสื่อง
กะ บ่ได้ดอกยันคลิปฮอดยายผล
พูดแล้ว <laughs> โอ้ยนะเขาสิใส่เสื้อผ้าก็บ่มีเสื้อผ้าบ่มีส่งในเนาะ มาได้พี่อ้ายเอาไปเสื่องไว้แหม
โอ้
เสียงไว้ยันเสีย
แม่นบ่
คนจากไรมันหลาย
<laughs>
ไม่ค่อยเห็นนี่
เมื่อกี้ยังอยู่หัน
อืม อืม
เราอยากกินอยู่บ่
อืม
เรากินเป็นบ่
ไอ้ยังก็กินเป็นบ่กินให้น้องอิงเบิ่งแหน่
เป็ดดิบไก่ดิบมันก็กิน
มาไหม มาพี่ มานั่งข้าง
มาหาผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ้าก็ตอดไปให้เรานั่งนำแหน่เห็นว่าก็ได้เออ
นั่งข้างน้องอิงมาแล้ว
เนี่ย
เอาแม่
จึงบ่ต้องเจ้าบ่ต้องตอดมา
นั่งกลางผู้น้อยๆ
อืม
มันออก
เหนียวแต่
เออ ตอดเขาหากันตัวเนาะ
บอนว่าเยอะเอาเนี่ยอยากให้อยู่ใกล้ๆเขา
เออ
เออ ไปอยู่ใกล้ๆเขา
หากินหัวมึง
ถือว่าไม้บ่
มาอยู่ไกลนะแม่ขี่รถมาหาตั้งหลายโล
อืม ให้เขาป้อนคันบ่ถึงหั่นน่ะ
นั่น
เออ ก็ให้เขาป้อนตัวเนาะ
การกินซีนดิบสิเว้าให้ฟังเด้อ กิน ซีนดิบมันสิมีพลัง
อืม
อืมฝรั่งหยัง
พลังกุ๊กกรุกรุกรุ
มันได้แห้งตัวมัน
อ๋อ
มีเหือมีแห้ง
ข้อยสิบ่ได้ให้ผัวข้อยกินดูๆติ
เออกินซุ่ม
เมื่อท่านย้ายผลสิซื้อมาให้มื้อละ2 โลติ
อืมผู้ใหญ่บ้านกินได้เด้อเจ้า
กินอยู่
ซื้อมา2 โลนี่กินบ่
เห็ดสม <laughs> เห็ดสม
ตากแดด
ไอ้ผมยังมักตอแตก
ฮะ
โอ้ย
อืมแต่แตก
ตากแดดมึงว่า
โอ้จะจัดเด้อ
มึงว่าตากแดดได้มั้ง
แดดกับอันนั้นมันอยู่ใกล้ๆกันนะเด้อ
เอาดี
พี่แต่ต่อเต้ากับดอเด็กเด้อ
อืมมึง
เจ้าก็บอกน้องอิงป้อนเจ้าให้แม่ซอยจุเจ้าแขนบ่ถึง อีหลาป้อนอ้ายแน่ก็ว่าซั่นตัวสิได้แสตกน้ำเขาจะเทื่อติ จับใส่ปากได้อิงอ้าปากไว้
ๆเอาเพี้ย
นะ
เออ ตอนนี้ไงให้เราโลด
ดูเพี้ยนะ
อ้าปาก นมนั่นนี่
อ่าอิงเอาตอนนั้นเออตัวอ้าปากไว้ไอ้ยักษ์
อ้าปากไว้
อ้าปากเงยหน้าขึ้นสูงๆเงยหน้าขึ้นสูง
หนึ่งสองสาม
นี่ปานป้อนนกเอี้ยง
ๆว่ามันดูถอนมือเขาหุ่นว่ะ
คือนกขาบกินเงี้ยเนาะนกขาบหน่อยกินเงี้ยมันหัวหล่อนๆปีกกำลังสิโป่งนะ
อืม
โอ้
คืออยู่ดีมึงแก
แม่ครับตักแตนมาให้นะอ้าปากขึ้น สั่นหัวดืดๆๆ
เป็นแต่แซ่บนะหมูเจ้ากินโอ้ผู้ซอยก็ซอยผู้กินก็กินมันนี่ไม่ผู้กินกินเบิดก่อนผู้ซอยศูนย์มันนี่
จับมุมกับปากเลยดิ
<laughs> ผู้ซอยแม่นนี่ติโยนเปะลงขี้ดิน
ซอยเกือบจุไอ้แก้วนี่บ่ก่อนซุ้มซอยเกิดให้กันกินนะ
ไม่รู้
นะครับ
คลิปไอ้ยันเด้ติ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยสิจับมาเฮ็ดละคร
อืมบางเรื่องก็เป็นเรื่องจริงมันบ่
แม่น
เอาแล้วเรื่องที่ว่าอั่นเป็นร้อยเมียไปยังสิเรื่องจริงกับแม่นบ่
เรื่องจริง ว่า
เอ้า
เมื่อเรื่อง
ส่วนหลายสิเป็นเรื่องจริงเนาะ
คิดขึ้นมา
จริงเนี่ยบ่จริงเนี่ย
เออ
ส่วนมากสิจริง
ว่าเฮ็ดงานต้องเฮ็ดตามนิสัยและสันดาน
เออ
จังเฮ็ดออกมาดี
แม่น
แม่น
โอ้เนาะ
ถ้ามันเป็นคอนเซปต์เฮาเขาจะว่าเปิดคลิปขึ้นมาบ่มีหยังเอากันโลดคอนเซปต์
แฟนคลับทางสว่างแดนดินว่านี่
หลายเนาะ
โอ้ยติดตามชม
บ่ว่าตำรวจบ่ว่าทหาร
อู้อยากเห็นฮอดผู้ใหญ่บ้านว่าติ
บ่ว่าอีแม่หยังของแม่หมอลำบ้าน
แม่แม่พิมพ์บ่
แม่พิมพ์แม่เพ่ง
อืม
แม่หมอลำก่อน
ซึ่งน่ะเบิ่งคัก
เบิ่งซุมื้อ
อืม
บ่ได้หลับได้นอน
ไล่มาแต่คลิปแรกหมดแล้วเบิ่ง
บุย
หรือว่าจอยย้อนกูอีกแล้วเนาะ
ขอบคุณนะครับ ทุกจังหวัด FC เฮา ฝากนักแสดงเฮาหลายผู้หลายคน
อืม
ไอ้กับน้องอิง เข้าไปก็สิได้มาดูอยู่
อยู่ยูเครนพุ่นน่ะ ซุ่มหนึ่ง
แล้วซุ่ม
ผ้าขี้ริ้วพันตับ
เอาผักขี้ริ้วพันตับ
บ่าวเท้าบ่าวเท้า
เอากินคือเบาเท่าแน่เลยเว้ย
บ่าวเท้านะครับ
อืม
กินคือเบาหยักติ
ผู้สาวซอยจุเด้อพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเจ้
อันนี้ ผ้าขี้ริ้วพันหัวอาหาร
<laughs>
เอาฝรั่งกินซอยจุ
ฝรั่งกินซอยจุ ตอดเขานี่สิเด้อไอ้ยักษ์
ขี่รถซ้อนให้ไปมึงว่าเลี้ยวมึงหลังมันฝรั่งเลยเว้ย
<laughs>
โอ้ฝรั่งกินซอยจุ ไอ้พระอาทิตย์เนี่ยจีบสาวฝรั่งด้วย
อืม
ไปเบิ่งต้องไปเบิ่งนิทานสองช่องพี่น้อง ช่องสายัณห์วันรุ่งแพรวพราวสาวอีสาน
แล้วก็อีหยัง
แล้วช่องหยังอีก
มักม่วนครับ
มักม่วนหยัง
มักม่วน channel
อินได้อีก ช่องหยังอีก ปุ่นโอ้ย
ช่องอีสานหยัง
อีสาน
นี่
มันอีสานสตรอเบอรี่คือตะบินจ้ะ
อืม
สตอรี่
<laughs> ช่องหมูยันผีบ้านำ
ของฝรั่งที่ว่า
เออให้มันครบ ให้มันผ่านพี่น้อง
ของสายัณห์วันรุ่ง
ได้ผ่านแล้ว
ใกล้สิผ่านแล้ว
ยังอีก3 คนกดซะเด้อมาแรง
เออไปกดในอิงกดให้เราได้เด้อ
จ้ะเดี๋ยว
ช่องยันผีบ้าเดี๋ยวน้องอิงไปกดกะสิ
อีก3 คน
กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปกดให้
อืม
เออ
ฮะ กดหยัง
ไปกดให้
ก็กดเวลา
กดเอ็น <laughs> กด
กด Subscribe กด
อ๋อ
เอ็น
ติดตาม
แล้วกดไปไหม
เอ็นขาเอ็นแขนนี่ไหม
มันคอยกดพิมพ์จังเป็นตะตกใจ
เออ
จักแล้วมันมากินเขาแล้วจังสิไปกด
<laughs>
กด ATM
โอ้ อืม
จะแซ่บ หำผู้ใดมาวางไว้นี่
ทำจิตยัก
โอ้ยบ่เอาไปเก็บเนาะ
บ่ละตอนเด้อเด่น
เงือดไหล
<laughs> มันจังอ้วน
โอ้ย หำเป็นแบบนี้บ่เอาผัวมามันดอก
แบบนี้นะ
อ๋อมันยังตึงอยู่เลยล่ะ
อร่อย
<laughs>
อะเด่นเด่นเด่น ของผู้ใดของผู้ใดเด่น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 
คนเราหยองสิมาย่ำเลย
แม่น อาบน้ำให้ผัวมัน
อืม
อืม
ของผู้ใดของผู้ใด เด่นเด่นเด่น
<laughs>
ไปเนอะ ดินดินดินบ่
โอ้ไปว่ามาลูกหมาจะได้ผมว่า
อ๋อมันเป็นหยอกแล้วตัวนี้ดิ
ลูกพ่อลูกแม่กูนี่ล่ะนะ
เออเอาพี่น้องกินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกัน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน คลิปหน้ามาจุ
แซ่บครับแซ่บครับ
มื้อหน้าไปจุพุ่นละ กินห้องไอ้ยักษ์พุ่นละ
อืม
เงินถือเลข
เงินถือเลขยังบ่ทันเลี้ยงอยู่ไปเด้อ
บ่ทันได้เลี้ยงหยังก็ต้องเลี้ยงหมู่เด้อบัดนี้เด้อ
แล้วว่าเงินเบิดแล้วได้หรอ
หนูสิให้ออกก่อนให้ออกก่อนแล้วก็หักเงินเดือนจังซี่บ่ เอาจั่งซั้นบ่ให้ออกก่อนบ่
ให้ออกก่อนบ่
อันสาวอิงไปรับเจ้าฮอดบ้าน
อืม
เจ้าให้กล้าไปเลี้ยงเขาบ่
อืม
เออ
ฮะ แต่หูจะบาดนะ
แต่ขอค่าน้ำมันรถยังบ่ให้อยู่เถื่อ
ตบจักบาทนี่อิง เสย
บ่เรื่องเงิน
หูสิหนวกตัว
<laughs> กูบ่ได้ยิน พอเรื่องเงินกูไม่ได้ยินหรอก
ลายยางมาเอาเงินนี่ครับ
เออคันมือเงินออกนี่เอ้ย
ยากอยู่ปานใดก็ไป
มือเงินออกสังเกตเบิ่งเด้อเพิ่นสิย่างวนเฮาอยู่ล่ะ
มาสร้างหูจักแต่มือออก
รอบเมื่อกี้ข่อยเฮ็ดเส้นสองมือเว้ยข่อยเสย
ข่อยเฮ็ดเสร็จเท่านึงแล้ว ข่อยขึ้นรถเมื่อเสีย
<laughs>
คือด่าข่อยคักอยู่
ในใจว่า คือบ่ให้เงินกูว่าเฮ้ยนี่
แม่นบ่ยัง บ่หรอก
ก็คิดอยู่ว่าติ
มาด่าหมู่เจ้าหรอก
อืม
ด่าข่อย
<laughs> เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน บ๊ายบายบ๊ายบาย
มันฟ้อนกินโคก